ครับ แล้วพิธีจากพี่จิมมี่ห้าหมื่นแล้วก็จากเสี่ยโล้นอีกห้าหมื่นครับผม
เป็นหนึ่งแสนบาท โอ้เคยได้มากขนาดนี้ไหมเนี่ยชกมวยมาเนี่ย
เลยได้เยอะสุดห้าแสน
โอ้โห
ไฟต์ที่แล้วที่พี่ชนะเขาก็ได้แสนสี่
ครึ่งล้าน
แสนสี่ครับ
โอ้
อ๋อไฟต์ที่แล้วชนะโอเล่แสนสี่ไฟต์ที่ชนะโอเล่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
สรุปแล้วนี่คือ
ถ้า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 น็อกเสือโรจะให้แสนหนึ่งแต่ชนะคะแนนเขาให้
เดี๋ยวทำไมทำไมนิดนึง
แต่ก็ต่อยเมาอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
แล้วก็
วันนี้
ต่อยต่อยมาก็ได้เหรอ
ต่อยเมาก็ไป
ต่อยเมาก็ให้เหรอครับ
ครับไม่ครับเพราะเพราะว่าคือตั้งใจจะให้ครับ
เหรอ นี่ต่อยเมา
คือเสียโรนเรื่องเงินเรื่องเล็กน้อยครับ
โอ้โห
จริง
เสียรู้เรื่องเงินเรื่องเล็กเราก็เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่สำหรับรองออส
เอาเฉียวขาดพูดถึงเกมการชกวันนี้หน่อยเอา
ก็ไอเขาก็กังวลว่าน้ำหนักสองปอนด์จะมีผลไหมครับ
สองปอนด์นี่คือ
สองปอนด์กว่าครับสองจุดสอง
เราต่อให้เขา
ครับผม
สองปอนด์เป็นไงบ้างวันนี้
ผมก็ มันก็ถ้าถ้าสมมติทีต่อทีเขาก็เจ็บอยู่ครับ
เหรอ
เจ็บ
พอใจไหมล่ะ วันนี้เกมเกมการชกขนาดนี้
ผมว่าพอใจอยู่ครับก็นวดท้องไปเรื่อยๆครับเขาก็ยุบครับ
อ๋อยุบเหรอ
ยุบไปปลายครับผม
ยกสี่นี่มั่นใจชนะแล้วเหรอ
มั่นใจ
ไอ้ที่ไม่เข้าอะนะ
ว่าสามยกผมกลับมาเป็นต่อแล้วครับ เพราะว่าเขาก็เขาก็เหมือนกับมวยแบบหนีตายป้องกันตัวอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อรู้
เพราะเราเป็นตัวทำครับ
คือ
เลยเห็นไหม
คือคือเขารู้เพราะว่า
แต่ว่าเราก็
เออ
ผมผมเป็นคนบอกเขาเองว่าเราชนะนะครับ
เหรอ
เราก็แต่ว่าเราก็ทรงไม่ค่อยทรงนี้เราอ่อนแอนอยู่แล้วก็
ดอกไม้ไฟบอกบอกน้อง เหรอสรุปแล้วเนี่ยคือพี่ดอกไม้ไฟเขาบอกไงบ้างเหรอวันนี้
ก็
บอกบอกเวลาอย่างเดียวบอกว่าให้ขึ้น ให้มืออย่าลงล่างครับ ให้ขึ้นคอไว้
เหรอให้ขึ้นคอ
ครับครับอย่าเสียเปรียบจับอย่าเสียเปรียบ
ว่า วันวันวันนี้นี่พอใจขนาดไหนครับ
ก็ถือว่าดีครับวันนี้ เพราะว่ามันมันมีเรื่องอะไรหลายอย่างแต่เขาทำจิตใจได้สบายแล้วก็เขาเขามีกำลังใจแล้วทีนี้ครับเขาก็จะกลับมา
มันมีอะไร มีปัญหาอะไรอย่างก็ ผมก็ก็
เป็นเฉียบขาดคนเดิมครับ
เหนื่อยไหมวันนี้วันนี้เอ่อคุณดอกดอกไม้ไฟเหลือเหนื่อยไหม
ไม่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 เหนื่อยครับเพราะ
ทำไมไม่เหนื่อยนะ
เพราะผมไม่ได้ต่อยกับเขาอ่ะ
อ๋ออ๋อเออใช่จริงๆไม่เคยต่อยคนคนนี้คนนี้ไม่เคยต่อย
ครับ จะเหนื่อยได้ยังไงครับนี่จะเหนื่อยได้ยังไงเนี่ยครับ
อ่าวันนี้ห้าม
อันอันนี้แค่ออเดิร์ฟนะครับ ยังมีอีกห้าหมื่นใช่ไหม
เป็น รวมเป็นแสนหนึ่งนะ
ต่อยเมาได้อีกไหม
เราก็ต้องไปคุยกันอีกทีนึง
เสียพีว่าไงเสียต่อยต่อยเมาได้ไหม
ไม่ไม่วันนี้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 มีต่อย
ต่อยต่อยเมาได้อีกไหม
ฮะถ้ามันเอ้ยวันนี้มีต่อยเมาไหมเนี่ยมีมีต่อยได้ได้เมาไหมมีมีตกมีตกเวทีไหมวันนี้
มีเมาเมา ก็มีเขาเหวี่ยงเขาตกเวทีครับ
อ๋อ
แต่แต่แต่ถ้าไม่เมาเดี๋ยวขอหมื่นหนึ่งไปเมากับไอ้ดองวัดได้ไหมวันนี้
เอาละครับ